สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอแล้วขโมยนี่ โห เป็นตัวที่ อันตรายมากเลยครับ เนี่ย ขี้ขโมย เนี่ย ตัวขี้ขโมยมาแล้วจ้ะเห็นบ่ ตัวบักเอฟเลยเฮ็ดจังใดบัดนี้ ข่อยย่านเบิ่งอยู่เด้อ <laughs> นี่ บักตัวขี้ขโมยเจอแล้วจ้ะนี่ หาแล้ว เฮ้ย นอนอุยลุยไอไล่อึงลึงอังลังอยู่ บักขี้ขโมย มาขโมยของข่อย ขาดีบ่บ้าหึ ฮะ ออกไปอย่ามาใกล้ อืมจับขโมยได้แล้วค่ะ นี่หวานเบ็ดผักชีเลือดไว้จะงอกปะ ดินถมไว้ อันนี้อะไรอุ้ย นี่ไม่รู้อะอะไรกิน ฮะ อะไรกินรากเขาอะ เอ๊ะ แปลกแฮะ โอ้ เสียเลยต้นหนึ่ง อ่ะเอาไปกิน เนี่ยต้นนี้ก็นั่นเป็นอะไรอะ แฮะ ปลูกบ่ได้กินเลยได้นี่ผักข่อยนี่ เป็นอีหยังเนาะบัดนี้ ชุ่มมากไปบ่ ฝนนะคะ สิได้กินบ่บุ เหลือเจ็ดต้นแบบนี้ เหลือเจ็ดต้นสิได้บ่บ่แบบนี้น้อย โอเคค่ะ ขอตัวไปเท่านี้นะคะ จับขโมยได้แล้ว <laughs> ขโมยตัวบักเอฟเลย โอเคค่ะ เนี่ย จะพาดูบรรยากาศพื้นดิน มีแต่หญ้าเอ็นยืดทั้งนั้น เนี่ย หญ้าเอ็นยืด เดี๋ยวรอให้เขาใหญ่ เยอะมากเลยเห็นไหม หญ้าเอ็นยืดในสวนนะกับต้นฟันสิงเนาะ เนี่ยมีแต่ตัวเมียทั้งนั้นเลย ตัวผู้เคยปลูกไว้ในกระถางมันไม่รอด ถ้าตัวผู้เขาจะใบยาวเหมือนใบฟันสิงนะ จับขโมยได้แล้วเว้ย <laughs> ตะไคร่เนี่ย เดี๋ยวจะเด็ดเอาใบเขา เอาใบเขาแล้วก็ไป ขยี้ขยี้ ต้มเนาะค่ะพันพัน แล้วก็ต้มเดิมน้ำ <coughs> บรรยากาศดี อ่ะเดี๋ยวให้ดูจักหน่อย เนี่ยใบองุ่นกำลังออกนะคะ เห็นบ่นี่ ยอดองุ่น ยอดองุ่นกำลังแตกใบ แตกยอดแตกใบเนาะ มาดูกันปีนี้จะดกไหม นี่จ้ะ ยอดองุ่น โอเคค่ะเอาตัว บรรยากาศดี ออกมาสูดอากาศ เดี๋ยวก็ฝนมาอีกแหละ แดดฝน แดดฝนวนอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ ไปไหนไม่ได้ช่วงวิบแวบ <coughs> นี่ก็ปลูก เอ่อเม็ดผักชีเลือดไว้ โรยทิ้งๆไว้จ้ะ มันงอกก็งอกไม่งอกก็ช่างมัน ผักชีเลือดผักชีฝอยเดี๋ยวจะ หาโอกาส จะให้มีแรงก่อน เท่านี้ก็ออกมาสุดหายใจ โอ้โหสุดยอด <coughs> นี่ ยอดองุ่นกำลังแตก งามเชียว ดอกอะไรอะไรนะอาเวนเดอร์นะ ปลูกซื้อมาหลายแล้วไม่ได้ปลูกลงกระถางเลย โอ้ยตัวเองมาป่วย <coughs> โอ้ยหันใจก็บ่อิ่ม มันเหนื่อย อันนี้ก็แม่นผักชีเลือด ผักชีเลือดผักชีเลือด นะคะปลูกไว้ เป็นก็กินไม่เป็นก็สร้างหัวมัน อันนี้ก็ยอดอ่อนๆนะ เอาไปเก็บไป กินได้นะ เราเคยเอาไปกินแล้วเนาะใส่อ่อมปลาซิวอะค่ะ เลยจะแก่วัดทิ้งแล้ววันไหนจะอ่อมปลาซิวอีกดอกเนาะ คนบ้านใหม่แต่คล้ายๆโสมไทยอะค่ะ อันนี้มันเป็นโสมฝรั่งนะ เขากินใบมัน หัวไม่เคยเห็นนะกินใบจะทำเป็นน้ำชา โอเคค่ะ ขอตัวไป ก่อนนะคะ ฝนจะตกอีกแล้ว นะยอดองุ่นกำลังแตก เห็นไหมตอนนั้นแดด มืดมาอีกแล้ว <coughs> เหนื่อยมาก ฟังดูหอบเพิดเลย โอเค เดี๋ยวไปต้มมาม่ากินก่อนนะคะ สดร้อนๆมีแรง ขอตัวไปตรงนี้ละค่ะตรงดอกไม้สวยๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพตัวเองดีๆเด้อ อย่าให้เป็นเหมือนเรานะ <coughs> <coughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะสั้นๆยาวบ้างสั้นบ้าง วนกันไปเนาะ ขอตัวเข้าบ้านค่ะ อากาศเย็นแล้วก็ฝนเริ่มจะมาอีกแล้ว <coughs> ออกเอาสูดอากาศเยอะๆเนาะ นอนก็นอนไม่หลับกลางคืน <coughs> โอเคค่ะ ขอตัวไปเท่านี้นะครับเพื่อน ก็วนอยู่ในสวนนี่แหละก็ไปไหนไม่ได้ ก็กินก็ทำกิน แค่นั้นนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณและกำลังใจจ้า ฝนไล่ละ โอเค สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย